โอเคกลับมาแล้วมาหาห้องกันต่อ
ตัดไป ห้องไหนอ่ะ
ห้องไหนดีห้องไหนดี อย่ายืนบังเดี๋ยวว่าจะต่อยหน้าแหก หลบไปสอง
เฮ้ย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 โอ้ยนึกว่าคนเยอะ
โอ้ 3-4
โอ้สามสี่คน
แมวอะมาเล่นกันได้สองทีมมึงนะ
น้อยไปเล่นแป๊บเดียวจบ อยากเล่นนาน
อย่าเล่นแบบ32คนอะไรเงี้ย
ๆเออ
หายาก เอ มันมายากตรงหาห้องเลยเหรอวะ
รอต้องรอให้มันเล่นให้มันเสร็จอะเล่นเสร็จกัน
ตัวนี้ปัด The Nether นี่ไหม4-8เอาไหม
นะ
เนี่ย The Nether เห็นปะ
นะไป
ไป
go let's go อุ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยตกใจ
อุ้ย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  เอาไปเอาไปโอเคเข้ามาแล้วสีแรกสีแรกเอาสีแรก
ทีม สีอะไรดี มันทีมมาสองคนเอาสีแดงแล้วกันตัวสีแดง
แดง
แดงแล้ว ดูตัวละครก่อนโอ้โห
เอาเปล่าจะบวกวะล่ะ
ตัวละครหนึ่งมุ้งมิ้งมาก ไม่เป็นไรเว้ยทีมมาสองคนอะไม่ซีเรียส
เอาทองก่อนมาถึงโอ้ยตรงนี้อ๋อเนี่ยมาเอาเพชรมาเอาทองตรงเนี้ยนะ
ตรงกลางเอาง่าย
เอามา
รีบทำยังไงได้ต่อบล็อกตรงกลาง
ไม่เคยมาบวกตรงนี้กันเลยนะ
ใช่เดี๋ยว Nether โห
สู้ไม่ได้
ด่านมืดอีกแล้ว คลิปมืดแน่นอนจังหวะนี้แต่ไม่มืดมาก ไป ฟาร์มก่อน
เออได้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 
ตรงใต้เหล็กนี้มีบอลกับเหล็กตูนฝั่งเนี้ย
เลยเอาเลยแรกเลยเดี๋ยวไปหากันเดินรอบๆกันเออ
โอเค แลกเป็นดาบ เสื้อผ้า กำไปแลกเบิร์นอีกแม่งแหลก ต่อบล็อกค่า
ลุย
กดอะไรนั่งกดนั่งแล้วก็คลิกขวาคลิกขวา คลิกขวาคลิกขวา อาตุนต่อทีแทนที เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเอาเหล็กต่อ โอเค เดี๋ยวแลกไปให้เยอะ
จะถึงแล้วเอ้ยหมดแล้วอุ้ยเหลืออีกประมาณ50บล็อกอีกสัก30ได้ให้ถึง
พออยู่มั้ง
แม่งกระตุกนี่หว่า
ใช่กระตุก
เดี๋ยวมันได้มาแล้ว
โอเคตูนว่างๆแวะไปเก็บเหล็กก็ได้เดี๋ยวนี้ต่อที่ไหนก็ได้
เดี๋ยวตุนต่อไปเองก็ได้แล้ว Nui ไปเก็บเลยปึ๊บ ตุนเก็บให้ปึ๊บ
มีคนตกไปแล้วไว้ตูนมีคนตกบ่อไปแล้ว
ได้เหรอ
เออเนี่ยเอาห้างเกง แต่หนึ่งไปได้อาหารไว้ก่อนดีกว่า ร้อนอ้าวแหลกหูแหลกอะไรวะเนี่ยมึงแหลกสิลูก
อ้าวกูเล่น ถึงแล้วเว้ยแต่ Nui มาเร็ว
ไป
เดี๋ยวไปเอากางเกงก่อน
เก็บมากินไว้เออมีดาบไว้นะเออไป
มีแล้วมีแล้วมีแล้วไปเอาก่อนไปเอาก่อน
เฮ้ยเนี่ยทองกูทองเกิดอะไรตูนไปเก็บก่อนดิเฮ้ย
เดี๋ยวตูนไปบวกให้ตูนไปบวกให้ตูนไปบวกให้ก่อน
ช่วยนี่ช่วยนี่ช่วยนี่ช่วยช่วยนี่ไง เห็นไหมวะเออสวยตูนเก็บ
เออเก็บเก็บเก็บ
รีบเก็บรีบกลับไปตูนเร็วๆ เฮ้ยปิดทางที่เหลือด้วยปิดทางที่เหลือไอ้ทางที่นั่นมาปิดทางมันเมื่อกี้มันมาแล้วนะเออปิดทางมันตูนเออ เหยียบทางเออตีปิดตูนปิดเดี๋ยวมันเข้ามาปิดไว้เออนะตูนทำดี
ตีมันตีมันตีมัน
ป่วน เนี่ยเฮ้ยตูนฟาร์มเราฟาร์มก่อนตูนเราฟาร์มของก่อนตูนโอ้เพชรกระทองเพชรไปตูน
ปิดปิดให้หมดปิดทุกทาง
ฟาร์มปิดให้หมดปิดให้หมดเออปิดสี่ทางปิดสามทางให้แม่งอ้อมมาเอา
นี่เดี๋ยวตูนมาเดี๋ยวตูนมา
โอเคตูนไปแลกของรอเลยเดี๋ยวนี้ฟาร์มที่เหลือให้ ปิดสักสองชั้นอะยังไงก็อยู่ที่เราเล่นโคตรเกรียนนะ
อืมกลยุทธ์ก็เรียกว่ากลยุทธ์
ไม่ใช่แม่งต่อมาจากข้างบนนะตูนนี่ฮาเลยเนี่ย
แม่งมาอยู่แล้วแหละ
ว่าแม่งต่อจากข้างบนแน่ๆแง้ม โอ้โหเพชรทองโอ้โหทองเพชร โอ้โห lucky block โอ้โหฟาร์มรวยร่ำรวยเงินทองจังหวะนี้ แม่งกลับไปเอา pickaxe มาชัวร์ โอ้ย ตูนแลกหินมาด้วยเอาหินมาปิ
อ่ากำลังทำอยู่
ดทางเข้าบ้านเราด้วยกันมันมาตุ๋ยเตียงเรา
ยังอยู่ไหนอ่ะ ข้างบนเหรอ
ไม่แน่ใจอ่ะยังไม่ได้ดูกัน
อุ้ยข้างบนเราก็มีทองนะ
เอาเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรโอ้แต่ตรงนี้ทองกับเพชรเยอะมากเพชรนี่ได้30 เม็ดแล้วเนี่ย
เออเออเอาไปก่อนเดี๋ยวตูนไปเติมให้หนึ่ง
ตูนเตรียม pickaxe แล้วตูนแม่งขุดมาแล้วตูนกูกลับแล้วตูนเร็วไอ้ตูนไอ้เหี้ยเอาไปเลยยัง กูกลับแล้ววิ่งยาวเลย แม่งมากันแล้วตูนเลยไอ้ห่า ตูนมันมาอยู่ตรงกลางแล้วเดี๋ยวกันแป๊บนึงหนึ่งไปแลกของตูนอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งห้าตีนะตูน ตายหมดเลยเว้ยมันมีกล่องไหมตูนครับกล่องได้ปะ TNT
อืม
นี่ไงโก
อืม
ตัวนี้ตั้งกล่องไว้ให้
อืม อืมตูนยิงธนูใส่มัน
เออทำดี
อืม
ลูกคาโนเอา
เฮ้ยธนู
ว่า
ธนูมันยิงได้ไม่จำกัดเว้ย
ใช่
มีหน้าล่ะ
เอาธนูแลกธนูเป็นขั้นสุดมาตูนธนูทองอ่ะ สุดยอดบอกเลย
เฮ้ยมันยิงมาเว้ย ไอเราไม่มีเว้ยเหี้ย
หนึ่ง
อืม
ตุนของอยู่ในกล่องนะมาเอาไปได้ เพชรเอยอะไรเอยอะ
โอเค
มีของ diamond แรกบอกว่าเฮ้ยใครยิงมาวะเฮ้ยยิงมาตุนใครยิงมา
มัน
เฮ้ยคิดจะโดนกูเอาไม่ใช่หรอก ไหนวะ
ถอยกันธนูมันยิง
กำยิงโดน
มันเหมือนแหลกๆอ่ะกระตุก
ใช่ใช่เซิร์ฟทะลุกระตุกมาก มันปิดทางเอาคืนว่ะตูน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชิบหายแล้วไง นี่ยิงไฟเข้าไปในข้างในวงไอ้สิ กูเตรียม pickaxe ก่อนเดี๋ยวจังหวะนี้ พูดละขึ้น ฟาร์มเหล็กก่อนฟาร์มเหล็กหา pickaxe ไปขุดเปิดทาง
อืม
เอา pickaxe diamond เพชร pickaxe เลยกันขุดไวดี
เดี๋ยวตูนไปอุดเตียงก่อนนะแป๊บนึง
โอเคได้ เราถือว่าของเยอะแล้วตุ้นเราอยู่เฉยก็ได้เนี่ยเข้าจริงอะ
เราต้องอย่าอยู่เฉยเว้ยเราต้องบวก
เอ้าตะกี้บอก1 diamond ทางนี้2 diamond ไอเวน โอเคได้ที่ขุดมาแล้ว
เห็นไหมเราอะต้องไปยึดเตียงไว้ก่อนเราจะเอ้ยไม่ใช่ยึดเตียงยึดเหล็กยึดเพชรอะ
เออ เอ้ย
ยึดทองเงี้ยเราจะรุ่งมาก
ยิงโดนไฟเอ้ยยิงไฟโดนมันเว้ยไอ้ตุ้นแม่งร้อนลน <laughs> ยิงข้ามป้าอู้ไม่ยิงไม่ยิงขึ้นมาไม่ขึ้นมายี่หลบก่อนเดี๋ยวยิงแต่ยิงตกไอ้นี่ผมไม่ยิงข้ามปากมาตุนโอ้แม่งโคตรสงครามบางระจันนะ
สู้ไม่ได้
เอาดิธนูไฟเวทศาสตร์คนละเรื่องกันนะเอาดิเอาดิยานะอย่าเสี่ยงนะบอกเลยจังหวะนี้ ตื้อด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 ื้ออุ้ยยิงกับโดน แสกหน้าไปจังหวะนี้ เผาบ้านมันเราจะเผาบ้านมันตุน มาช่วยยิงธนูไฟหน่อยตุนเผามันเผามันฝั่งนู้นของเขาเออ
มองไม่เห็น เนี่ยตุนยิงไม่ออกอ่ะ
มันออกตูนมันออก
อ๋อมันต้องให้สุดนี่มา
ใช่ใช่ใช่ ตูน
เออเดี๋ยวมา
มี โกเหลือไหมโกไม่พอนี่ว่าเออต้องโก17อันอะแลกเป็นธนูไฟอะ
โอ้ไม่มีเลย
โอเคไปเลย
ตอนนี้เหลือแต่ไอ้นั่น
เฮ้ยใครยิงวะ
โอ้ย
เหมือนตรงกลางก็ยิงมาว่ะตูน โหเราโดนลุมบัวเนี่ย มันเหมือนโดนลุมกันไม่รู้ว่าตูนเฮ้ยไอ้นู่นก็บ้านไฟไหม้
ใช่อ่ะ ก็น่าสงสารแล้ว
แม่งไหม้ แม่งไหม้ทุกที่อะออกเลย ไอ้สองยาอย่าทำกับพี่
ที่ เหล็กเหล็กตุนเหลือเยอะมากเลยตอนเนี้ย
โอ้ยแล้วใครเคาะเราเนี่ยตูนไอ้หากูจะขึ้นไปก็ตีไม่ได้บ้าเลย โอเคครับเอาไอ้นี่ขึ้นไป
อ่ะมา
glowstone ไม่ได้ใช้ กูจะมาข้างบน
เฮ้ยเหล็กนี่มันเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยเหล็ก <laughs> โคตรเยอะตอนนี้เหล็กอ่ะ
เกาะไง
เกาะ เฮ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวทำ
เฮ้ยไม่ขึ้นมาไอ้เหี้ยโดน
ออกไปก่อน เฮ้ย เอ้า กระตุกจังเลย
อ๋อข้างบนบ้านเรามี lucky block นี่หว่า เอาดิแซดเอาดิ ผมแม่งฟาร์มทองกับ diamond รวยแล้วมากตูนตรงกลางอะ
เดี๋ยวตูนไปดูกัน
ตูนไปด้วยกันดิอย่าไปชนเดียวเทียวคนสองคนตูนเอาของเก็บใส่กล่องก็ดีนะกล่องที่มันวางไว้ให้ ตายแล้วของได้ไม่เสียดาย ตกใจ เตรียม TNT ด้วยก็ได้ตูนเดี๋ยวนี้เอา TNT ไปดีกว่า
ตัวนี้นี่เอง ตัวแรกเองเหลือเยอะ
เพราะหนึ่ง ไม่ใช่วางไว้ก็แถวบ้านเราก็ได้ทางเราหนีเดี๋ยวหนึ่งมีธนูไฟไงยิงจุดได้
อืมโอเค
อ้าวทำไมยิงใช้ยิงธนูไม่ได้วะ
อะ
เอ้าธนูไปแล้วนะอ๋อคลิกขวายิงธนูไปคลิกซ้ายเฉยคลิกซ้ายก็ตีดิ นี่แน่ นี่แน่ยิงเผาบ้านมันยิงเผาบ้านมัน แม่มันออกจากบ้าน เฮ้ยใครยิงใครยิงตัวใครยิงมาวะ ตรงกลางยิงมาวะเนี่ย
ไอ้กำแพงบางระจันนั่นเลย
โอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นลูก
เฮ้ยอันนี้เราเล่น
โอ้แล้วดูมึงวางดูวางไดนาไมต์
นานอยู่นะ
เฮ้ยเจอมาแล้วเจอมามันขุดมาแล้วตุนนี่แน่นี่แน่โดนไปหนึ่งดอกนี่แน่อุ้ยอุ้ยมันโผล่หัวมาแล้ว ยังไงยังไงยังไงเอ้ยมันปิดไว้ตุนมันปิดไว้มันทำท่าจะหนีหนีเหรอฮะหนีเหรอฮะ เฮ้ยใครยิงใครยิงไอ้เยอะหลบก่อนอุ้ย
อืม
ไอ้ตัวตกใจ
พวกเรานี่ว่ะ
แต่ไอเนี่ยไอที่อยู่ข้างในอ่ะไม่ใช่ฝั่งเรา ขุดไปเลยไหมไปตีมันเลยไหมโอ้ยมันยิงมาตุน
ตูนยิงให้อยู่
หลบก่อนหลบก่อน
ตูนไม่แม่น
โดดเป็นลิงข้างนะฮะโดดเป็นลิงข้างโดดเป็นลิงข้างนะฮะแม่งวิ่งหนีกลับบ้านตูน หนีกลับบ้านมัน
ไปเสริมเตียงตูนกันตูนจะเอาให้แบบแน่นเลยอะ
เราไม่ต่อเอามาจาก
เอาแบบ
เรามาต่อเอามาจากด้านหลังนี่ฮาเนี่ย
เอาแบบไม่ เออเดี๋ยว ตี20เลย เอาแบบแม่งตีไม่เข้าอ่ะ
โดนไปหนึ่งดอก ยิงให้เต็มบ้านเลยจังหวะนี้เฮ้ยโอ้ยแสกหน้า ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อโอ้ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อโอ้เพลงประกอบ มันก็ยิงจังเฮ้ยอะไรเนี่ย ยิงมั่วเหรอฮะยิงมั่วเหรอ ยิงมั่วเหรอเราวิชามั่วเราก็มีนะเว้ยเฮ้ยเอาดิ
เหล็กอย่างเยอะอะ
ก่อนแต่มันน่าไปต่อบวกข้างในเฮ้ยข้างในเห็นหัว ข้างในมีสีน้ำเงินไว้ตูนนี่แน่โดนหัวไปหนึ่งดอกนี่แน่อุ้ยอุ้ยโดนหัว อุ้ย headshot อุ้ยอุ้ยเอาดิ
ไหนวะ
อุ้ยตรงกลางอุ้ยตายตูนโอ้โหโดนยิงตาย
อ๋อไม่ได้เก็บของไว้เหรอ
เก็บไปแล้วไงของในกล่องอะ
อ๋อเดี๋ยวตุนเก็บ แอปเปิลแอปเปิลมาสักนี้ก่อน
ตรงกลางสีมันเหมือนสีน้ำเงินมันจับมือกันนี่ปะวะอ๋อนี่ไงอ้าวหนูไปฆ่ามันตอนไหนวะเนี่ยอ๋อมันติดไฟตายไว้ตูนมันตายเหมือนกัน
โน
อยากได้ทองว่ะตูนต้องการทองอย่างด่วน
เวลาบวกเวลาวิ่งเวลา
ไม่มีเกาะเด
ไม่น้อย
แป๊บนึง
โอ้ย
โหนั่นไงแม่งยิงมาแล้ว
เออเอาดิ คิดจะมาดวลธนูกับเราใช่ไหม เด็กน้อย เออเอาดิ ยืนแรกเลยก็ได้มา ยืนแรกเลยก็ได้
ตูนต่อได้ปะตูนมีบล็อกไหมตูนมีบล็อกไหม
มี
ตั้งลงฮะอุ้ยตั้งลงให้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 
อุ้ย
อ้าวตูน เป็นอะไรของมึงวะนะ
กระตุก มันกระตุก
ปะโท บอกให้ตั้งโล่ไม่ใช่ให้มึงตกไปตายไอ้บ้า
อี
แล้วของหายหมดไอ้บ้าเอ้ยไปรีบไปเอาบล็อกมาเร็ว
ทำไม เออ อะไร
แม่งเอ้ยแล้วกูจะกลับไงวะเนี่ยแม่งตาม
ล็อกอ่ะล็อกไว้อ่ะล็อกไว้อ่ะ
เฮ้ยโดนยิงไอ้ตูนตกจะตกแล้วโอ้ยแม่งยิง โอ้ยเหี้ยโล่จะแตกไอ้ตูนเร็วไอ้เหี้ย กูโดนยิงฟรีเนี่ยกูออกไม่ได้ไอ้เหี้ย แล้วโอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
กูเลือดเหลือ2หัวใจแล้วครับพี่ โอ้ยเหลือ1
ตายเหรอ
จะเหลือเหี้ยอะไรครับโดนยิงฟรีขนาดนั้น จะมีหน้ามาถามว่าตายเหรอ
ก็น่าสงสารนะเดี๋ยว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 ตุนทำ พักให้เอาแบบเป็น เตาไว้แบบ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วไปบวกแม่ง ไปเอาเราต้องไปเอาทองมาก่อนไว้ตูน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมามันมา ตัวนี้มันมา
งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว
มีไฟป่ะมีไฟป่ะ
ไม่มีก็ไม่มีแล้วไงหมดแล้วไง
ไม่ได้เก็บอะไรเลยว่ะ
มันนึงเป็นเดี๋ยวดักรอฮะมันมาไง มาที่ไหนว่าเห็นมาตูนโม
เมื่อกี้มันกระโดดมายึกยึกยึกอยู่
ตกไปตายหาแล้วมั้งน่ะเดินตกเองมั้งน่ะ
มันโดนไฟเว้ยเราไม่มีไฟไง
ใครเข้าบนมี lucky block อยู่มี lucky block เหล็กนี่หว่า ฟาร์มของหาลักเอาตี lucky block หาของก็ได้ โอ้ยโอ้เกาะโอ้แจ๋ว กำลังต้องการ ต้องอาศัยดวงแล้วแอปเปิลทองโอเคแจ๋ว
ตุนเก็บไว้ให้แอปเปิลทอง
แอปเปิลทองทำอะไรได้วะ
กินไงแล้วมันจะแบบ infinite เอ้ยใช่ป่ะไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ
โอเค แล้ว TNT เฮ้ย ได้ก่อนอีกแล้วตูนเดี๋ยวมาเอาก่อนที่หน่อย
โอเค
อ้าวโหเป็น
เออ
ติดธาตุอาหารบูดอีกเวรกรรมชีวิต วางของก่อน
ตุนใช้
อาตูนเกาะ ไป
เยอะ
กล่องนี้เป็นกล่องเก็บแอปเปิลโหแล้วทองโหเพชรเลยเพียบเลยตูนกล่องเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวตุนฝากเอาไว้ไง
โอเคได้
เดี๋ยวเก็บเพชรก่อน เดี๋ยวที่ขุดก่อน
ที่ขุดหนีไม่มีเดี๋ยวไปตีหาแป๊บนึง
สอง iron เดี๋ยวตุนไปเปิดทางให้
ได้
เฮ้ยลืมแลกที่นั่นมา ที่ปิด ปิดเราใช้ glowstone ดีกว่า น่าจะดีกว่ามั้ง
อืม
มันน่าจะทนกว่า บวกเลยเดี๋ยวตุนไปเดินทับไปให้
เฮ้ยมีเทียนทีไหมหนุ่ยมีดาบที่มันจุดแล้วตีแล้วติดไฟอยู่
ปึ๊บ นี่ไง TNT ตุนวางไว้อยู่เนี่ย
โอเคนี่มีดาบไฟอยู่ ต้องกินยาไปให้พร้อม เรามียา กล่องเก็บของไปหมด TNT Lucky Block เหล็กอาหารเอาไปสักนิดนึง สัก3 อันไว้กินปลาตูนพร้อมยัง พร้อมยัง
ตุนอยู่นี่ตั้งนานแล้วเนี่ย
อ๋อเอ้ยไม่มีที่ขุดป่ะแต่ที่ขุดแป๊บ
ไอ้ตุนมี อ้าวนี่ตุนมี
ตูนแม่งมาแล้วตูนแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว ตูนตอบไปยังตูน
อ่ะ แล้วที่ขุดนี่ไง
โอเคขอบคุณครับ โอ้ตูนมันมีเบ็ดตกปลาเว้ยตูนตอบไปที่ตูน ตอบไปที่มีบล็อกไหมตอบไปหน่อย
นี่บล็อกไม่มีแล้วไม่ได้มาเดี๋ยวจะมาก่อน
กำ โถ
รอก่อน
แม่งขุดมาแล้วแม่งขุดมาแล้วแม่งเห็นแล้วแหละแม่งเห็นแล้วละแม่งเห็นแล้วแหละอุ้ยไม่เห็นลูกไฟมาตูนไม่เห็นลูกไฟ
<laughs> กลับมา
อุ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้โห
เอาละ
กูไม่ตายแต่กูกลับก่อนโอ้จะตายโอ้ โอเคกินยาเรียบร้อยโอ้ยรอด เกือบตายกลับก่อน ปะโท แม่งจุดแม่งขุดมาเฮ้ยตูนมันมาตูนมันมาตูนมา
บวกเด้ เฮ้ย
ติดไฟไปดิติดไฟไปดิ ไอ้ตูนมันบล็อกทางเราตูนบล็อกทางเราไอ้ตูนไอ้ชิบหาย
ไหนวะ ลบลบลบ
โอ้ยตูนธนูไฟโอ้ธนูไฟอัดหน้าตูนตีมัน
เอาดิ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 อุ้ยตายว่ะ
หุ้ยตายไหมตูนออกมาตายมาตายมาตายตายมันตายแล้ว โอเคโอเค
ไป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 
ตูนไปปิดทางก่อนปิดทางก่อนมันขุดมาได้ ปิดทางมี
ตุนขุดตุนขุดเคลียร์ให้แล้ว
ไม่หมายถึงว่า
แล้ว
มันเข้ามาในบ้านเราได้ไงตูน
อ่า
เดี๋ยวไปขุดทางใหม่ก่อน แม่งเทใหม่แม่งเทใหม่อีกแล้วแม่งเทใหม่อีกแล้ว
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อน
โอ้โอ้โอ้แม่งมาแล้วตูนแม่งยิงธนูมาแล้ว เฮ้ยกูโลกมืดแล้วกู แล้วเลือดก็จะหมด
เฮ้ย เหล็กอยู่ไหนหมดเนี่ยมาเร็วๆมาเร็วๆเดี๋ยว
ในกล่องไงในกล่องไง
เอาเหรอ
ในกล่องเหล็กเพียบไปจะหาอะไรแล้ว
คนลนอ่ะตอนเนี้ยคนลนอ่ะ
โอ้แม่งยิงมาอีกแล้ว
แล้ว
ดาบไฟมันตีไอ้นี่ไม่ได้ว่ะมันตีอะไรนะตีไดนาไมต์ไม่ได้ ตีแล้วคือมันเท่ากับทำลายเลยอะ
ต้องจุดอย่างเดียวเด
เฮ้ยเนี่ย
ฮึบฮึบ
เฮ้ยหนึ่งเข้ามาตรงกลางแล้วตูนหนึ่งเข้ามาตรงกลางแล้ว
ยัง อ๋อตุนตามมาแล้วตุนตามมาแล้วปิดปิด
หนูยึด เฮ้ยตูนมารีบมาปิดกันเร็ว ปิดปิดปิด ปิดเก็บปาบตูนไอ้ตูนปิดทางนี้ด้วยตูนฝั่งขวามือปิดฝั่งขวามือนี่เดี๋ยวปิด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 ให้หมด ปิดด้วยปิดด้วยปิดให้หมดตูนปิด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 
เอารีบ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 ฟาร์ม
เดี๋ยวปิดให้หมดปิดให้หมดเอ้ยแม่งไม่ก็ปิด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 ดิกูเอา lucky block ปิดก็ได้อ่ะ รีบฟาร์มตัวรีบฟาร์มเพชรไปเอาธนู ปิดไม่หมดเฮ้ยใครบล็อกนี่วะ ตูนปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
วิ่งอีทั่ว
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มรีบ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 กลับดิ
รถเกียร์นะ
เฮ้ยไม่ตีมาแล้วตูนมันตีมาแล้วมันตีมาอีกแล้ว
ตรงไหนมันตีตรงไหน
ฝั่งซ้ายมือไงเนี่ยฝั่งเนี้ย โอเคเมื่อกี้บล็อกยังเหลือปะวะเมื่อกี้บล็อกเหลืออยู่ เฮ้ยใครตีตูนใครตีตูนตีเหรอหรืออะไร
ตูน
อย่าตีดิตีไหมเรา
วางไงมันเป็นบล็อกวาง
ตูนฝั่งซ้ายมือขุดมาแล้ว
มาแล้วมันมาแล้ว
เรารับแขกเลย มีมวยแน่นอนจังหวะนี้ ของครบไหมพร้อมฟันไหมตูน แต่มันมีธนูว่ะ
ดาบอะ
แต่มันมีธนูว่ะประเด็น
ถอยกันไหมล่ะ
ถอยไหมเออถอยไปเอาของไหมเราเพชรเยอะเนี่ยเพชรกับทอง
ถอยไป เออ ถอยไปครับของก่อน
โอเคถอยก่อนถอยก่อน ก่อนจะถอยเราต้องทิ้งทวนให้มันไว้ตูนเราต้องปิดทางให้มันเยอะให้มันเข้ายากๆนิดนึง
หรือว่ามันไอ้นี่เราวะแป๊บนึงนะเด้อ
โอเค
Nui ขาไปเก็บของไว้ก่อนเดี๋ยวตูน เอาพวกบล็อกนี้วางขวางแม่งก่อนแม่งต้องกลับไปเอาของแน่เลย
เออ ใช่แล้วก็ดูทางบ้านเราด้วยตูน
ไม่รู้ว่ามันไปบ้านเราหรอวะ
เฮ้ยมันต่อไปบ้านเราปะเออดูดิหายเฮ้ยไม่มันอยู่ที่นี่เลยเนี่ยไอ้ตูนมันโยนเทียนทีมาตูนเข้ามาแล้วตูนเข้ามาแล้วตูนเข้ามาแล้วโอ้ยตูนหน่อยตายตูนหน่อยตายโอ้ยของหายหมดเลย เออเทมดีตูน
ตายตูนตายละ
กลับมาตูนกลับมาเดี๋ยวเอาดาบคุ้มกันอยู่
อันนี้
ตูนกลับมาเออ
แป๊บนึง ตูนแม่งเกือบตายอะตอนเนี้ย
กลับบ้านเลยตูนกลับบ้านเลยหน่อยมาเสี่ยงฮะ
ตูนใส่ของไว้ในนี้นะเหล็ก12เอ้ย
โอเค
ไปเอาอาหาร
เดี๋ยวกลับก่อนแม่งยิงมาอีกไอ้กลับก่อนไอ้ตูนโอ้ยตูนโหกำ
ถอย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 
อ้าวเฮ้ยหนูติดว่ะตูนกลับไม่ได้ว่ะตูนหนูติดบล็อกแล้วว่ะ
ตายเหรอ แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยติดตูนติดอันนึงว่ะตรงนี้ปีนไม่ได้เฮียตูนรีบมารับหน่อย
ใช้กี่อันต้องใช้บล็อกกี่อัน
อันเดียวบล็อกอันเดียว
ไปอยู่ไปอยู่ ปึ๊บปึ๊บ
เนี่ยบล็อกเนี่ยตูนต่อขึ้นให้หน่อยเนี่ยต่อขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้น
ไง
ต่อขึ้นแล้วตีด้วยนะต่อขึ้นเออตีตูนมีที่ขุดไหมตี
อ่ะ มี
ไม่ให้มันเข้ามาไม่ให้เข้ามา เพราะไงตูวะ
อุ้ย จนได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเก็บไปเยอะอยู่
มันตาย ตูนรีบมาไอชิบหายเอากำกูกลับไม่ได้ชิบหายแล้วงานเข้าแล้ว ตูนมารับหน่อยตูนมารับหน่อยเอาบล็อกใส่เหมือนเดิมเร็วๆเฮียกูเพช
นึงก็นึง
ร4ก้อนอ่ะไอเพชร13อ่ะทองอีก4อ่ะ
ถึงมาแล้วอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
กูตีนี่ก่อนได้ไหมเนี่ย
อึ๊บ อึ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อเชื่อกูไปตีโกสตอนกี้
มาเลยมาเลย เอ้ยมาเลยเร็วมันยิงธนูมาแล้วเร็ว
แล้วตัวตีทิ้งได้ไหมบล็อกก็ได้ตัวบล็อกไว้เลยบล็อกไว้เลย ถ้ามันเข้ามายากเอาง่ายโอ้ยรอดแล้วกูรอดแล้วรอดแล้วอ๋อใครชั่ว โอ้โหเพชรอย่างเยอะมึงเอาเพชรรวมกันสิลูก ดูยากเออ ทองอีก
อุ้ยไอ้เชี่ย
ตูนตายเหรอ
เออแม่งโลนแม่งยิงธนูใส่ เดี๋ยวตูนต้องทำบล็อกข้างๆกันธนูยิงมาแล้ว
โอเคโหแต่โกเราน้อยกว่าโกไม่พอว่ะเพชรเราก็อื้อเลยเนี่ย
เออ มีกี่อันได้อะ
ตอน
เพชรมีประมาณกี่อันอ่ะ
ฮะ
มีกี่อันอ่ะ
เพชรมี16มั้ง ไม่พอว่ะ
16เลยเหรออุ้ยเพชรมี64อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตูนมาเอาตูนอุ้ยกำไม่ได้มองโอ้โห ตูนอย่าให้มันขึ้นไปตูนอย่าให้มันขึ้นไปอย่าให้มันขึ้นไปตูนมันขึ้นมาตูนมันขึ้นมา
อันนึงเลย
ตูนนี้ขึ้นมาตูนมันขึ้นมาช่วยเดี๋ยวก่อนตูนกับมันบล็อกทางไอ้ตูน ไอ้เหี้ยมันจะบล็อกตูนมันจะบล็อกเนี่ยข้างหลังมึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหนวะ
ช่วงตีถือไว้
อุ้ยตาย
โอ้โห เดี๋ยวเราอย่าให้มันบล็อกทางตูนรีบขึ้นเลย ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนอย่าให้มันบล็อกทางตูน บล็อกทางจะเข้าไม่ได้ตูน
เดี๋ยวดาวก็
โอ้ยเดี๋ยวมันจะบล็อกทางรีบข้ามก่อนฟันก่อน
อือ อือ อุ้ยมันมากี่คนน่ะ
คนเดียวไงแต่ปวดมันให้ได้ตูนอย่าให้มันบล็อกทาง ถ้ามันบล็อกทางนี่เราแหน่มันบล็อกทางเนี่ยมันจะบล็อกทางนะตูนตูนรีบขึ้นมาให้ไวเร็วๆ
มาสองคนนี่ตุนตีอยู่ข้างล่างนี่คนนึง
เอาโอเคมันตายไปหนึ่งคนแล้วตูน โอ้ยคนนึง อย่าให้มันได้บล็อกทางอะตูนถ้าบล็อกทางนี่งานเข้าบอกเลยเฮ้ยมันตีเตียงแล้วตูนไอ้จิ๊บไป รีบขึ้นมาตูนเร็วๆมันจะตีเตียงแล้ว โอ้ยเย้ย
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาสอบ ปะโถเตียงพังไอเวน ไอตายซะชิบหาย ว่าไม่มีเสียปะ
แม่ง แม่
เราใช้
งใช้ขุดแม่งใช้เวลาขุดนานอยู่ ที่ขุดแบบเดียวนะ
มันไม่ใช่ขุดนานหรอก ไม่ใช่ขุดนานอะไรหรอกมันไอ้นี่ไงมันมาตีเราไปตีอยู่ไงเราต้องถ่วงเวลาไม่ให้มันตีเตียงเรา
หลังเราไปเอาเพชรแล้วเราใช้บล็อกไอ้นี้เลย obsidian อ่ะ25อันอะ
โอ้
ตีนานอันนี้ต้องตีนานอ่ะ เฮ้ย ยาวยาวอันนี้ยาว
ไม่ยาวไปแล้วอยากจะจบไปเนี่ยจังหวะเนี้ยเฮ้ยแม่งมาแล้วตูนไอ้ใช่ไหมเสียง อ๋อตกใจ
ไหนล่ะออกมาดิออกมาดิเฮ้ยนี่ไงมันอยู่ข้างหน้านี่ไง เออ ทำไมเป็น
เอาวะไม่มีอะไรเสีย ป่ะ มันมายัง
ทำไมสีน้ำเงินมันไม่แพ้ว่ามีอยู่คนเดียว
เฮ้ยตูนยิงธนูมาไอ้เหี้ย โอ้ธนู โอ้ตูนโดนแล้วตูนโดนแล้วตูนตายแล้วลาก่อยพี่น้อง
อืม
โอ้โดนยิงโดนแล้ว ไม่จะเสียมากูชาร์จเลยจังหวะนี้ อุ้ยธนูตกโอ้โหตกตายลาก่อยชาวโลกเฮ้ยหรือมันมีของไอ้นี่รีคิวแพลตฟอร์มอ่าวกรรม
นี่ไงมาดินี่
โอเคกรรม
<laughs> เอาคนหายไปไหนหมดอ่ะ
ช่างแม่งโอเคไปละย้ายๆดูบอลเว้ย
โอเค
จบ
โอเค